สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแถมอบอ้าวสุดๆ วันนี้ชีวิตติดครัวขอเสนอเมนูลิปตันมิ้นสไตล์อียิปต์เมนูนี้เจ๊ขอบอกเลยว่าได้ความสดชื่นแบบขั้นสุด ถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่เลมอนหั่นเป็นชิ้นเล็กลงไปในพิมพ์น้ำแข็ง ตามด้วยใบสะระแหน่ ใส่ให้ครบทุกช่องเลยค่ะ ต่อไปเทน้ำเย็นจัดลงไปในแม่พิมพ์ จากนั้นก็นำไปแช่ช่องแช่แข็งให้แข็งได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปเตรียมเสิร์ฟกันเลย นำเลมอนมาทาให้รอบๆปากแก้วและนำไปคลุกๆกับตัวเกลือป่นได้เลย เพิ่มความสวยงามและรสชาติละค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ต่อด้วยนำน้ำแข็งที่แช่ไว้ใส่ลงไปในแก้ว ใส่สลับกันให้สวยงามนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่เลยค่ะลิปตันไอซ์ทีเลมอน แถมน้ำตาลน้อยกว่าสูตรอื่น ใส่ลงไปเลยค่ะ เทใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ ตามด้วยโซดาตบท้าย แค่นี้ก็ได้ทั้งความสดชื่น และความซ่าถึงใจแล้วล่ะค่ะ แค่มีลิปตันไอซ์ทีเลมอนขนาด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใหญ่จุใจติดบ้านไว้ก็ทำเมนูเครื่องดื่มอร่อยๆได้เพียบ หรือใครอยากทำลิปตันมิ้นท์สไตล์อียิปต์แบบเจ๊ก็ไม่ขัดนะคะ อย่าลืมทำเมนูเย็นสดชื่นมาอวดเจ๊กันบ้างนะคะ